สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน
ครับผม
episode ที่ 21 แล้วนะครับ
ครับ
วันนี้หัวข้อของเราคือ forex นะครับ
ครับผม
แต่ขอพูดถึงหุ้นไทยก่อนแล้วกันนะครับ
อ่า ครับดีเลยครับ
โอเค ของเราใช้บอท2ตัวนะครับ คือ Monkey กับ KT ในการสาธิตการเทรดหุ้นไทยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ทำกันมาได้ 21 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็ทุกสัปดาห์ก็คือจะพามาอัปเดตพอร์ตว่าพวกเราเนี่ยซื้อขายอะไรไปบ้าง
ใช่ครับผม
และผลประกอบการเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
งั้นคุณใหม่เริ่มเลยไหมครับ
ได้ครับได้ครับ อืม อย่างว่านะครับผมในส่วนของมังกี้ ของมังกี้นะครับผม ตลาดของมังกี้นะครับมังกี้เดี๋ยวผมบอกก่อนมังกี้นี่เป็น Daily Trade นะครับผมตลาดของมังกี้ตอนนี้ก็ยังปิดอยู่เหมือนเดิม ซึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่มีการซื้อขายอะไรเลย และพอร์ตจริงๆสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรนะคุณตั้ง
ครับ
มังกี้นี่พอร์ตว่างแล้วนะ
ครับ
ครับผม อย่างที่เราเคยบอกไปตั้งแต่แรกครับบางทีใน system ต่างๆในลักษณะนี้คือ Aperture เราไม่จำเป็นต้องอยู่ ครบ 100% นะครับผมอาจจะอยู่แค่ประมาณสัก
ครับ
30-40% ก็เป็นไปได้ลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นในมังกี้ก็ไม่มีตัวไหนซื้อขายก็คือพอร์ตว่างจริงแล้วพอร์ตว่างเลยนะครับผม
ครับ อยู่นอกตลาดนะครับ
อยู่นอกตลาดนะครับผมที่เป็น Daily Trade อยู่ก็เป็นอยู่นอกตลาดก็คือมังกี้มองว่าตลาดแต่ตอนนี้ก็เริ่มซึมๆลงมาก็ ของ KT เขาก็ยังอยู่นะแต่มังกี้เนี่ยมองว่าตลาดนี่เริ่มซึมลงมาละ
ครับ
ก็เลยไม่เข้าลงทุนลักษณะอย่างนี้เลยนะครับผม
เรียกว่าโดยรวม 2พอร์ตก็เหมือนกับถืออยู่แค่ครึ่งเดียวนะครับ
เดี๋ยวผม ใช่ครับผม
เพราะว่าตัวมังกี้ไม่มีหุ้นเลยนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู
งั้นมาดูในส่วนของ ที่เราบันทึกพอร์ตกันนะครับ
ครับ เห็นเนาะ เห็นไหมครับ
ครับผม
โอเค ในส่วนของพอร์ต7นะครับผมเหมือนเดิมพอร์ต7นะครับผม ที่21นะครับผมของมักกี้ตอนนี้ก็ ไม่มีเลยนะครับไม่มีตัวหุ้นเลย
ไม่มีหุ้นเลยนะครับ คุณหมาย
ใช่ครับ
ขานตัวเลขเงินสดนิดนึงครับ
ตอนนี้โดยรวมก็อยู่ตรงนี้นะครับผม อยู่1,107,297 บาท
โอเคครับ
อยู่ประมาณนี้
ที่เราเริ่มต้นกันมา1ล้านบาทนะครับ
ก็ประมาณ 1 ล้านบาทใช่ครับผม
ครับครับตอนนี้เป็น 1,100,000นะครับ
นี่ไง ครับผมก็ประมาณ 10% นะ
ครับ ตอนนี้ไปรออยู่ครับ
ก็ ถ้าเป็นมังกี้นี่ถ้าเข้ารอบหน้านี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคุณตั้งก็จะเป็นเข้า10ตัวเหมือนเดิม
ครับ อืมครับ
แต่ จำนวนที่เข้าเนี่ยก็10ตัวเหมือนเดิมแล้วก็เป็นตัวละ100,000
ขยับตัว
ขยับขึ้นมา
position size ขึ้นมานะครับเป็น 110,000 บาทต่อตัวนะครับของ Monkey นะครับ เนื่องจากว่า
ใช่ครับผม
เงินสดเรา พอหาร10แล้วเป็น1,100,000แล้วเนาะ เป็นเงินสดตั้งต้นเป็น1,100,000แล้วก็เลยเข้าตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ อืม ก็ประมาณ 10% ตรงนี้เนาะที่มัน ชัดเจนแล้วเนาะตรงนี้ไม่มีอะไรผิดพลาด
โอเคใช่ครับตามนั้นเลยครับคุณไหม
กี่เดือนนะคุณตั้งเนี่ยเราผ่านมาก็
4 เดือนแล้วเนี่ย
ประมาณ4เดือนนะ
4 เดือนจะ 5 เดือนแล้วครับ
ก็ยังไม่จบ ครับ โอเค ส่วนตัวนี้ transaction ผมพามาดูนะครับผมพอร์ต7นะครับ เป็นชื่อผมเหมือนเดิมนะ ฮะ ขณะสัปดาห์เมื่อวันที่14ถึง21เนี่ย
ครับ
ก็เรายังไม่มีตัวเข้าอะไรก็ไม่มีหุ้นเข้า
ไม่มีซื้อขาย
เหมือนเดิมเราไม่ได้มี ไม่มีซื้อขาย
ครับ
ครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมโอเคของ Monkey ที่เป็น Daily จะเป็นอย่างนี้ ส่วนเดี๋ยวเรามาดูของ KT ที่เป็น Weekly ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ครับ
ให้คุณตั้งพาดูหน่อย
KT ยังไม่มีเปลี่ยนตัวเลยนะครับเดี๋ยวผม KT ยังเป็น10ตัวเดิมนะครับ เรารอเครื่องหมายสีแดงชี้ลงนะครับ ยังไม่มีเราก็อยู่ไปก่อนนะครับ นะครับ ยังเป็นตัวเดิมมีตัวเนี้ยดู
อืม
แล้วเหมือนจะโดนเปลี่ยนในเร็วนี้หรือเปล่านะครับ
เปลี่ยนตัวนะ อืม
ที่เหลือก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ10 ตัวนะครับ
ใช่
ทีนี้ผมพามาดู พอร์ตของ KT นะครับ10ตัว เหมือนเดิมนะครับ
พอร์ต KT เป็นไงบ้าง
ตอนนั้นตั้งต้น1ล้านบาทตอนนี้ตัว Market Value นะครับ
อืม
ก็เป็นประมาณ1 ล้าน 2 แสนกว่าบาท นะครับ
ครับผม
10ตัวเดิมนะครับ
อืม ก็ถ้าตอนนี้ก็ประมาณ20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคุณตั้งนะ
ครับผม
อืม
ยังไม่มีขายเลยนะครับ
ตั้งแต่เข้าไปยังไม่มีขาย
อยู่ไปก่อนนะครับ ตัว รายการซื้อขาย นะครับไม่มีนะครับ
ไม่มีสัปดาห์แล้วเราก็ไม่มี
ไม่มี ครับ
อืม
ดูเงียบเหงายังไงไม่รู้นะคุณใหม่เนาะ
อ่าพอเราถือแล้วเงียบเหงา ลักษณะนี้คืออย่างที่บอกนะครับคุณตั้งเนาะเรา Exposure อาจจะไม่ได้หวือหวามากสำหรับหุ้นไทย
ครับ
จะเป็นลักษณะนี้บางที
ก็เป็นตามที่ test นะใช่ไหมตอนนี้เราก็ถือว่าเราอยู่ครึ่งพอร์ตโอเคเนาะ
ใช่ครับผม ก็เหมือนอยู่ในระบบนะที่เรา test กันมาไว้ก็เป็นลักษณะนี้ใช่
สองบอร์ดสองตัวนี้เรารวมกันนะครับแยกพอร์ตกันแต่จริงๆคือบริหารรวมกัน ก็หมายความว่าตอนนี้อย่าง
อ่า
KT ก็คือถือหุ้นเต็มใช่ไหมครับ
ครับ
มังกี้เนี่ยถือเงินสดเต็ม นะครับ ก็ประมาณครึ่งพอร์ตครับ
อ่าใช่ครับ อืม
Exposure โดยรวมของพวกเราก็ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับไม่ได้เกินกว่านี้นะครับ
อ่าใช่ครับผม อืม
โอเค
ก็ลักษณะหุ้นไทยจะเป็นลักษณะเนี้ยมันก็ไม่ค่อยหวือหวามากเท่าไหร่คุณตั้ง
ก็โอเคนะ
ถ้าอยากได้อะไรที่มันหวือหวาต้อง ลงทุนหลายๆอย่างนะคุณตั้งนะ
ถ้าเราเปิดทางเลือกไว้หลายอย่างนะครับก็ดี
อืม อืม
ที่สัปดาห์ที่แล้วมาเราพาดูคริปโตเนาะดูบิตคอยน์กันเนาะ ก็
ครับผม
เพื่อนๆที่ได้เข้าในสัญญาณเขียวก็ถือว่า ดีใจด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
เอามาผมพามาดู
อ่าดูคลิป
ก็ แหมไม่พูดไม่ได้เลยเนาะช่วงนี้เนาะ
ไม่ได้ครับ มันไปถึงดวงดาวอังคารแล้วครับตอนนี้อีลอนมัสก์เขาพาไป
เขาพาไปนะ เขาพาไปจริงๆด้วย
<laughs> เอาขอเป็นคริปโต
มาขอเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ
อ่า อืม
รูปนี้เป็น สัญญาณซื้อขายของ KT อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Daily นะครับ ตัวนี้เป็น Daily ซึ่งถ้า
ครับผม ของบิตคอยนะตัวนี้นะ
Bitcoin ครับ ตัวนี้เป็น BTC USD นะครับ
อ่า
ถ้าเพื่อนๆเข้าไปตาม Signal เนี่ย ก็ ถือว่าเป็นจุดซื้อขายที่ดีใช้ได้นะครับ
อ่าใช่ครับ
ด้านล่างนี้จะเป็นตัวคริปโต
Market เขาอ่า
ตัวเหรียญอื่นๆ เมื่อเทียบต่อ USD นะครับ ซึ่งตัวเลข
ครับผม
24 ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า ตอนนี้คริปโตก็ แข็งแกร่งเมื่อเทียบกับ USD นะครับ
ใช่คือ เหมือนเป็นเขาใช่ไหมคุณตั้งนะตัวนี้นะเป็นการนับ
เป็น Market Count ครับ Market Count จากตัวที่เรา
Market เขานะ อ่า
เหรียญที่เราซื้อได้ในเมืองไทยเรานะครับ
จากทั้งหมด ครับผมจากทั้งหมดกี่เหรียญครับเนี่ย
29 ครับ
ผมได้
29 ตอนนี้ได้แต้มอยู่
29นะ
24 แต้มนะครับ
24แต้มโอ้โห
ถือว่าเยอะครับ
แสดงว่าเขาขึ้นรถไฟกันหมดเลยนะครับ
ครับตลาดนี้ก็เรียกว่าขึ้นทั้งตลาดนะครับ
อ่าใช่
ซึ่งบางทีมันก็อาจจะเลยจุดเข้าที่ดีไปแล้วนะครับ วันนี้หัวข้อของเราก็เลยกลายเป็น
ใช่ใช่
เรื่องของ forex นะครับ
อ่าโอเคได้ได้ได้
จริงๆเพื่อนๆหลายคนคุ้นเคยกับ forex ดีเพราะ forex จริงๆทั่วโลกเนี่ยนะครับ ปริมาณการซื้อขายนี่มากกว่าหุ้นนะครับ
มหาศาลครับผม
ครับมากกว่าหุ้นเยอะเลยนะครับ
ต้องบอกว่า ใช่
มากกว่าหุ้นนะครับ
อืม
ทีนี้ว่าพวกเราเนี่ยก็ develop ตัว systemtrade ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ ใกล้แล้วนะครับที่จะได้มาแชร์กันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับคือลักษณะถ้าเป็นการแชร์ก็จะเหมือนลักษณะเหมือนเดิมนู้ตั้งนะ
ครับ
เราก็จะให้เพื่อนๆได้ดูการบันทึกของเราว่าในการเข้าเก็งกำไรของ forex เนี่ย
ครับ
แล้วมีผลตอบรับเป็นยังไงผลตอบแทนเป็นยังไงลักษณะนี้นะ
อืม ครับนี่คือการเก็งกำไรคู่เงินนะครับเก็งกำไรคู่เงินเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับสภาพเศรษฐกิจนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นตัว ไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะดีหรือไม่ดีเนี่ยคู่เงินก็เก็งกำไรกันได้ตลอดเวลานะครับ อืม
ใช่ครับใช่ครับโอ้แล้ว forex เขาอยู่ตลอด24ชั่วโมงเลยนะคุณตั้ง
ถ้าเรามีระบบที่ดีเนี่ย
อือฮึอือ
ก็ หาเงินได้นะครับหาเงินได้ อืม
ใช่ครับ
อืม
อย่างบอกครับคือถ้าเราเข้า จะเรียกว่าเก็งกำไรในตลาดไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ขอให้เรามีระบบมี system ที่ดีในการเข้าเก็งกำไร
ครับ
แค่นั้นแหละผมคิดว่าโอเคแล้วก็มีโอกาสละ นะคุณตั้ง
อืม
ซึ่งต่อไปเดี๋ยวเราจะเอามา กำลังวางแผนแล้วก็เอามาโชว์ให้กับเพื่อนๆดูว่าโอเคในการเข้าเก็งกำไรในส่วนของ forex เนี่ย
ครับ
ของเราจะเป็นยังไงแต่เราต้องมีระบบนะ
อืม ต้องมีระบบนะครับเข้าออกกันตามระบบ
ต้องมีระบบ
นะครับตัวนี้ถ้าไม่เหนื่อยมากก็เล่นกันเป็น
ใช่ใช่
daily นะครับ
อา
daily เราดูเป็นบาร์1บาร์นี่คือ1วันนะครับ
ใช่ครับผม
บางทีเพื่อนๆอาจจะไม่คุ้นเคยกับการที่บาร์หนึ่งเป็นวันนะครับในตลาด forex แต่ว่า มันจะได้หลับได้นอนสบายหน่อยนะครับ นะ
อาใช่
วันละครั้งแล้วกัน
อืม เพื่อนๆที่เข้ามาเทรดอย่าไปตกใจครับ forex มันมีเยอะนะครับ <chuckles> มีค่อนข้าง มันหลายคู่เงินที่เขาเอามา compare กันพูดง่ายๆนะ
ใช่ใช่ก็มี
ตั้งนะ เป็นลักษณะนี้
ครับมีตัวให้เล่นนะครับมีตัวให้เล่นพอสมควรเลยนะครับ
อืม ใช่ทีนี้เราต้อง
เนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆอย่างนี้นะครับพวกเราก็จะมี Signal Buy Sell นะครับ
ใช่ เหมือนกันอย่างงี้ง่ายๆเลยครับผม
อืม
เพื่อนๆจะง่ายมากเลยมองดูปุ๊บ
ครับ
ถ้าอยากติดตามเราก็ ผ่านทาง LINE เหมือนกันตัวนี้เราจะส่ง
ครับ อืม
Signal ให้ทาง LINE
อืมอืมอืมเดี๋ยวผม
อืม อืม
โชว์ตัว QR code นิดนึงเผื่อเพื่อนยังไม่มีนะครับ ตัว
ใช่
หุ้นไทยนาทีนี้คือเป็นหุ้นไทยก่อนนะครับที่เราส่ง Signal ซื้อขายให้นะครับที่เรามาอัปเดตให้ดูวันเสาร์อาทิตย์นี้มันผ่านไปแล้วนะครับไม่ได้แนะนำให้ทำตามนะครับ
อาใช่ครับ ใช่ๆๆหุ้นไทยก็ถ้าเพื่อนๆติดตามการลงทุนของเรามาตอนนี้ก็พอร์ตจะเป็นลักษณะอย่างที่เราเล่าให้ฟังนะครับ
อืม ใช่
ซึ่งก็มันก็ไม่ค่อยหวือหวามากก็นิ่งแต่ก็มีผลตอบแทนที่โอเคพอประมาณนะ
ตัวนั้นเราเทียบกับ
พอใช้ได้
ตัวดัชนีนะครับ ถ้าเราเทรดหุ้นไทยเนี่ยเราเทียบตัวดัชนีนะครับ
อาใช่ครับ อือฮึ
ถ้าเป็น forex ก็
แล้วจะเทรด Forex อะ
forex ไม่ต้องเทียบกันอะไรเลยครับ ก็คือลงทุนเรียกว่าเงินทุนตั้งต้นเท่าไหร่
ไม่ต้องเทียบเลยนะ เทียบกับเงินลงทุนตั้งต้น
นะครับแล้วเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งเราหาเงินเพิ่มได้เท่าไหร่ก็เป็นผลตอบแทนเลยนะครับ
ประมาณอย่างนี้ ใช่
อืม
อันนี้จะมองเห็นภาพชัดเจนเลยคือผมคิดว่าน่าจะเดือนนึงน่าจะเริ่ม
เร็วนะครับ
ชี้วัดได้เลย <laughs> ในส่วนของ
เร็วเร็วมากเลยครับเร็ว
forex
นะครับแต่ถ้าไม่มี system นี่ก็เร็วนะครับ
ก็
ระวังจะหมดเร็วนะครับอืม
หมดเร็วเหมือนกัน <laughs> อันนี้ประสบการณ์พวกนี้เรา
อืม
ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะคุณตั้งนะ
<laughs>
<laughs>
แหมมี system ดีกว่านะครับคุณใหม่เนาะ
ก็ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็ฝากเพื่อนๆเผื่อ ติดตามในเรื่องของ forex อะไรเงี้ยแล้วก็ เผื่อเพื่อนๆมีพอร์ตหรือว่ามีอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็โอเคให้ติดตามเราหน่อยแล้วก็ในส่วนของ
อืม
ที่ยังไม่มีอะไรเงี้ยก็ไปศึกษาพื้นฐานอะไรสักหน่อย นะครับผม
อืมครับ
เผื่อเราจะได้เข้าเก็งกำไรพร้อมกัน
อืม อืม
จะประมาณอย่างนี้
นะครับก็เดี๋ยวเราก็มาดูให้เหมือนเดิมนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างก็บันทึกมาดูกันแชร์กันดูนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม อืม
อันนี้ก็อีกสัก สัปดาห์สองสัปดาห์นะคุณตั้งนะ
อืมใจเย็นครับคุณใหม่ครับ
เราจะค่อยๆไป
อืมนะก็มีทางเลือกให้เข้าไป ลงทุนเก็งกำไรก็แล้วแต่นะครับแต่ละท่านก็มี ความชอบต่างกันนะครับพวกเราจริงๆแล้วตัว systemtrade เนี่ยถ้า เทสให้เหมาะสมกับแต่ละ สินค้านะครับมันก็ เข้าซื้อขายได้นะครับ
ใช่ใช่ครับจริงๆแล้วเรา สามารถที่จะไปทำได้กับทุก ตัว product นะจริงๆนะครับ
อืมอืมอืม
เรา
ครับเราก็เตรียม System ไว้หลายตัวครับ
แต่ขอให้เรา ใช่ครับผม
อืมนะครับ
ในอนาคตก็ไม่แน่นะคุณตั้งนะเราก็ลงทุนในหลายๆของตัว product ในหลายๆตลาด
ใช่ครับ งานเยอะเชียวครับคุณไหม
จะพยายามครับ
โอเคครับ
<laughs>
ก็ติดตามกันไปก่อนนะครับตัวหุ้นไทยก็อาจจะช่วงนี้อาจจะไม่มีอะไรหวือหวามาก OR นี่เราก็ไม่ได้เข้านะครับ
ใช่ครับผม
ไม่ได้เข้าก็ใครมีก็ดีใจด้วยนะครับ
ครับผมมีไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> เขียวก็แล้วกันหนาเนาะ
<laughs> ครับผมถือว่าได้เหมือนกัน
โอเคครับงั้นสัปดาห์นี้เราเนื้อหาเราเท่านี้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ